ครับสวัสดีครับ รักสมุนไพรก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมสมุนไพร หญ้าพันงูเขียวนะครับ หรือพระอินทร์โปยนะครับ จัดอยู่ในกลุ่มสมุนไพรที่ช่วยรักษาอาการอักเสบนะครับ แก้ปอดอักเสบนะครับ ปอดติดเชื้อนะครับ แล้วก็อยู่ในตำรับยาแก้ไอนะครับสมุนไพรชนิดนี้ แล้วก็ยังช่วยรักษาแก้อาการ ปวดท้องนะครับ ปวดมวนในท้อง แก้กระเพาะอาหารเป็นแผลนะครับ แก้บิดนะครับ เนี่ยแล้วก็แก้แผลในลำไส้นะครับ หรือป้องกันอยู่ในตำรับยาของฤทธิ์ดวงทวารนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ก็ใช้สมุนไพรที่ยัง มีช่อหรือ ยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีช่อยอดหรือดอกเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วไม่ใช้นะครับ เพราะมีกรดมากนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายระยะสุดท้ายก็ไม่ควรรับประทานนะครับ เพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้มีฤทธิ์เบื่อเมานะครับ ถ้าใครเป็นไตระยะสุดท้ายเราทานลงไปก็จะเกิดอาการอ้วกนะครับ ให้แก้ด้วยการต้มน้ำตะไคร้ทานนะครับ ก็จะหายอ้วกโดยฉับพลันนะครับ การต้มก็ใช้น้ำตะไคร้1ต้นนะครับ หั่นเป็นแว่นยาวๆนะครับ ใบไม่ใช้นะครับ หั่นเป็นแว่นยาวๆ แล้วก็ต้มน้ำประมาณ1ลิตรนะครับ ใบเตย3ใบ นะฮะแล้วก็ทานน้ำ เช้ากลางวันเย็น3แก้วพอนะครับ ก็จะช่วยแก้อาการ อ้วกนะแก้อาการอาเจียนนะครับ ผู้ที่เป็นไตวายระยะสุดท้ายนะครับ แก้ได้นะครับ ลองใช้ดูสูตรนี้นะครับ ส่วนไพรชนิดนี้มีฤทธิ์เบื่อเมานะครับ ก็ช่วยแก้อาการอักเสบนะครับ ลดการอักเสบของลำไส้นะครับ ลดการอักเสบของ ริดสีดวงทวารนะครับนี่ฮะแก้ไอได้ดีนะครับ ใช้ก็ใช้ยอดอ่อนๆนะครับ อย่าใช้ยอดแก่ปลูกง่ายนะครับ ถ้าต้นที่แก่เกินไปนะครับ เราก็ตัดทิ้งนะฮะอย่างเงี้ยครับ ตัดทิ้งเลยนะครับ ถ้าแก่แล้วเราก็ต้องตัดทิ้งใบที่มีสีออกเหลืองนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ เราต้องตัดต้นทิ้งทันทีนะครับ หรือที่มียอดเป็นสีน้ำตาลแล้ว หรือดอกเป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็ตัดทิ้งเลย แล้วก็รอใช้โอกาสต่อไปได้เนี่ยอย่างเงี้ยครับอันนี้เราตัดทิ้งก็จะมี เนี่ยที่เราตัดทิ้งแล้วก็จะมียอดอ่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ยอดอ่อนนะฮะใช้ครั้งละประมาณ นี่ครับใช้ละประมาณหนึ่งก้านประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ การต้มแก้ไอก็ใช้ประมาณ1ยอดอย่างนี้นะครับ น้ำ1ลิตรใบเตย3ใบนะครับ แก้ไอแก้อักเสบนะครับ แก้เจ็บคอนะฮะใช้ได้นะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับเนี่ยหญ้าพันงูเขียวหรือพระอินทร์โปย ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ หรือเราจะถอนไปปลูกก็ได้นะฮะแล้วก็รดน้ำเอานะครับ ใช้ในโอกาสต่อไปนะครับสมุนไพรพระอินทร์โปยหรือหญ้าพันงูเขียวนะครับ ครับสวัสดีครับ